มีคนถามอาจารย์ว่าขันติครับขันติขันติแปลว่าอะไรครับ
เออ ขันติแปลว่าขันแตก
ขันเตก
ตักน้ำอาบน้ำไม่ได้แล้วเว้ย
ขันรั่วอาบน้ำไม่ว่าอาจารย์
ไอ้ขันติเนี่ย
คำแตกสาธุเร็วเร็วทุกคนครับสาธุ99ครับ
สาธุเลย
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นรวมทุกช็อตของพระครูปลัดธีระนะครับที่ว่อนอยู่ในบนโซเชียลนะครับโดยเฉพาะในช่องทางของตัวเอง นะของท่านเองนะครับที่มีการเผยแผ่ออกมา โอ้โหต้องบอกว่าโอ้โห ทุกช็อตนี่นะครับ <laughs> คือหมดคำบรรยายจริงๆครับทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอนนี่ในการหาข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้จอนนี่นะครับดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบ นะครับร่วมกันเป็นกระบอกเสียงให้กับพระพุทธศาสนา นะเราพิจารณาเอานะผมนำเสนอเนี่ยคือต้องบอกว่านำเสนอแบบกลางๆนะผมแบบไม่โจมตีใคร นะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันตัดสินช่วยกันพิจารณาเอาแล้วกัน นะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น โอ้โห มีอีกหลายช็อตนะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมไปเจอคลิปหนึ่งครับเมื่อประมาณสัก2 ปีก่อน พระฉันหมูกระทะได้ว่าอย่างนั้น <laughs> พระครูปลัดธีระบอกว่ายังไงนะทุกท่านไปฟังกันดูนะจะอยู่ตรงท้ายๆคลิปนะ ห้ามพลาดทุกท่านโอ้โห สุดจริงๆสุดจัดปลัดบอก
มาอนิจจังแล้วก็ไป ทุกขังอนัตตาไปเรื่อยไป พระอาจารย์นี่อนิจจังพระอาจารย์ยังไม่ลงเลยครับแล้วจะไปอื่นแล้ว
ถูกต้อง
พระอาจารย์ไปยังไงอ่ะเดี๋ยวนี้พระอาจารย์
ถูกต้องค่ะ คือจริงๆแล้วอะค่ะกุ๊กอะอันนี้พูดเป็นสาระพูดด้วยไม่มีอารมณ์ที่โกรธแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะแต่กุ๊กแค่รู้สึกว่าพระเองอะ
ตกลงเนี่ย
กำลัง
สรุปว่าตกลงเนี่ยทุกคนเนี่ย
ค่ะ
จะเข้ามาฟังธรรมหรือจะเข้ามาสอนธรรมอาตมา
ก็เห็นพระมีธรรมะไม่เพียงพอค่ะก็เลยต้องสอน
จะเข้ามาฟังธรรมอาตมาหรือจะเข้ามาสอนธรรมอาตมา
ใช่ฟัง ใช่ค่ะก็เห็นพระมีธรรมะไม่เพียงพอก็เลยต้องสอนนะคะ ไม่กลัวบาปด้วยนะคะเพราะบาป
ไม่ธรรมะคุณของคุณมีกี่กระบุงอ่ะ ไม่ธรรมะของคุณมีกี่กระบุง
มีแค่5ข้อค่ะแต่ไอ้5ข้อเนี้ยสามารถสอนได้แจ่มแจ้งไม่ต้องเทียบกับพระที่มี227ข้อแต่ไม่สามารถสอนไอ้ศีล 5 ข้อได้เลยค่ะ
ไม่มันต้องมีกี่กระบุง ธรรมะมันต้องมีกี่กระบุงถึงจะเพียงพอ
อะไรนะคะนี่พระกำลังมีอารมณ์กับหนูหรือเปล่าคะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
กำลังโกรธหนูหรือเปล่าคะเนี่ยกำลังมีกิเลสในใจหรือเปล่าคะ
โอ้โหโมโหมากเลย
อุ้ยเป็นเพื่อนหนุ่มกรรชัยในปีเตอร์
เฮ้ยใคร
โมโหมาก
ไม่มีใช่ไหม
ปีเตอร์
เลยเนี่ย
พระไม่มีอารมณ์กับหนูเนาะอะแต่พระฟังหนูนะทุกคนฟังนะคะ
พิเชษพิเชษพิเชษไหม
สำหรับกุ๊ก นะคะกุ๊กอะไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรพระแต่กุ๊กแค่รู้สึก
เด็กอนุบาลดูก็รู้ครับว่าแบบเรามันแยกออกครับ
พูดมาเลยพูดมาเลยคุณมองพระที่ดีไม่ดีในมิติไหนของคุณเพชรอ่ะทันเดอร์อ่ะมองพระดีพระเลวในมิติไหนอ่ะ
มันโอ้โหพระอาจารย์โอ้โหถึงขั้นแยกคนดีคนเลวไม่ออกเลยเหรอครับ
เอ้ยอาจารย์
อันนี้ตอบคำถามตอบคำถามสิคุณอย่ายอกย้อนดิไม่งั้นมันจะไปต่อได้ยังไงแล้ว
เอา
ก็ถามว่าคุณมองในมิติไหน
โอเคครับ ปฏิบัติตามสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเอาไว้
พี่ตอบหน่อย
พระพุทธเจ้าก็สั่งสอนเอาไว้ในพระปาติโมกข์อยู่แล้วว่า ละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส อ่าฮะ ดำรงอยู่ในศีล227ข้อ
ละชั่ว ละชั่ว
ครับผม
แล้วมันชั่วตรงไหนอ่ะชั่วตรงไหน
เอ้า
ละชั่วทำดี
สิ่งอะไรที่ทำแล้วก็
เนี่ย
สิ่งอะไรทำแล้วคือชั่วก็คือชั่วครับผม
ละชั่ว
อ่า
นะ ชั่วมันคือยังไงอ่ะชั่วมันคือยังไง
อ่า เอ้าทำที่การกระทำที่ผิดศีลไงครับ
รีโพสสี่กาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> รีโพส
พระ เออพระไม่ปีนเสาไฟ เนี่ยเขาพิมพ์เต็มแล้วพระอาจารย์
อืมปีนเสาไฟตอนนั้นอาจจะแบบอะดรีนาลีนกำลังสูบฉีด
นี่อย่าเอาจิตส่งออกดิขึ้นมาสนทนาดิไปเอาจิตส่งออกไปอ่านคอมเมนต์อยู่
อ้าว
เอาก็เอาพระ
ไม่ ก็
กำ
อาจารย์ไลฟ์สดก็ต้อง เป็นนิ่งๆก่อนโอเคครับ
ลังถกปัญหา
อ๋ออ่าฮะฮะ
ก็เมตตานั่นแหละ
อ๋อ
นะนี่แหละเมตตาของแท้
โอเคนะครับคุณขนมเปี๊ยะ
นี่ไง
นี่
โอ้โหห้องแท้
เมตตาของ
เมตตาของ
เลยอะ
แท้เห็นว่าล่ะพูด
แท้
แย่เท
เองด้วย
่
เฉียบ แล้ว ขอถามอีกนิดนึงนะครับ แล้วพระอาจารย์มองตัวพระอาจารย์เองว่าเป็นพระดีไหมครับ
พระอาจารย์คิดว่าพระอาจารย์เลื่อมใสไหมครับ
ไม่เข้าใจคำถามประโยคไม่ครบ
เช็ดที่
เอา พระอาจารย์แบบคิดว่าพระอาจารย์แบบบริสุทธิ์ไหมบริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ยไหมครับเลื่อมใสอะไรเงี้ยครับ
น่าเลื่อมใสไหม อ่า
โอ้โห พระครูปลัดธีระเนี่ย
ครับ
นะ ทั้งหล่อนะ
อืมอวยอีก
ทั้งรวย
อืม
นะฮะ
อ่าสุด
ทั้งสติปัญญาเยี่ยมยอดนะฮะ
อ่า
กันชนหน้า
อือฮึ
ทั้งเมตตา
หาย
อือฮึ
บริสุทธิ์สูงสุด
อือฮ
ครบถ้วน
ึ
โอ้โหครับพระอาจารย์
นะฮะแล้วคุณ นะคุณสมบัติขนาดนี้คุณว่าเป็นพระดีได้ไหม
อ๋อสาธุครับสาธุสาธุ
อืมสาธุครับสาธุสาธุ
ลืมหมดแล้วอ่ะ
สติครับสติครับ รู้ลมหายใจครับหลวงพ่อ
สัญญาณไม่ดีเลย
จดจ่ออยู่กับการตอบคำถามครับหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ต้องคิดเยอะครับมีสติครับรู้ลมหายใจเข้าออกครับ
สัญญาณไม่ดีเลย แหมเก่งนะเราอะสอนเชียว
พื้นฐานครับผมได้แค่พื้นฐานผมยังไม่นานครับแค่2 เดือน
ช่วงเย็นเนี่ยจะมีรถหมูกระทะมาส่ง
เข้ามาส่งในวัด
ใช่ค่ะ มาส่งช่วงเย็นช่วงสัก 4-5 โมงเย็นนะคะพี่พวกมีสวดมนต์นะมีสวดมนต์บ้างตีไก่ตอนเช้าเตะตะกร้อตอนเย็นอันนี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์อะค่ะพี่ขับรถเข้ามาดึกๆดื่นๆเนี่ยเลี้ยวรถสาดไฟมาพระนั่งเกาะอยู่กับผู้หญิง
ชาวพุทธต้องตั้งสติให้ดีว่า ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย ว่าอนุญาตให้ฉันได้หรือไม่ อนุญาตให้ฉันได้นะฮะตอนเย็นไม่ว่าจะเป็นอาหาร นะฮะเป็นอะไรที่ เช่นท่านเจ็บป่วยนะหรือฉันยาที่มันจะไปทำลายกระเพาะ นะฮะ
ครับ
พระพุทธเจ้าก็อนุญาตมีวินัยบัญญัติอนุญาตให้ฉันได้
ฉันหมูกระทะตอนเย็นไม่ผิดเหรอฮะ
มันเป็นธรรมวินัย ที่พุทธเจ้า อนุโลมให้ ถามว่าทำให้ใครเดือดร้อน
และก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย
ใช่
อาตมาภาพพระครูปลัดธีรธนนริธาเมตตธรรมโม ประธานภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธต้องขอออกตัวก่อนว่ามีความยากลำบากใจเป็นอย่างยิ่งในการเขียนคำอ่านแถลงการในครั้งนี้ เพราะว่าเนื้อหาเกี่ยวข้องกับบุคคลหลายฝ่าย และเป็นปัญหาความมั่นคงของชาติพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากผู้ว่าชัชชาติซึ่งเป็นผู้นำคนไทยพุทธระดับสำคัญมาก ไม่ไปแต่งตัวเป็นมุสลิมและกำชู นิ้วมือแสดง สัญลักษณ์บางอย่างสื่อสารไปทางที่ดูไม่ค่อยเหมาะสมยิ่งนัก ปกติถ้าวันปกติอาตมาก็คงได้ไปนั่งฉันกาแฟยามบ่ายท่ามกลางธรรมชาติสายลมและแสงแดดอย่างมีความสุขแล้ว คงไม่ต้องมายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ แต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นมาถึงวันนี้แล้วอาตมาต้องเสียสละตนเองเพื่อสะท้อนความจริงบางอย่างที่เป็นอันตรายต่อสังคมไทยหลังจากที่อ่านแถลงการเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราจะเดินสวดมนต์อิติปิโสรอบศาลากลางกรุงเทพมหานครนะฮะเพื่อขับไล่นะฮะสิ่งไม่ดีทั้งหลายสิ่งอัปมงคลทั้งหลายนะครับ อำนาจ ที่ ไม่ถูกไม่ต้องไม่ดีงามทั้งหลายให้มันหมดไปจากศาลากลางว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ